สวัสดีครับผม Bike Nice Shop นะครับผมเจอกันอีกหนึ่งคันนะครับผมรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ Bike Nice Shop ค่อนข้างขายดีนะครับ ทำไมถึงขายดีนะ หนึ่งเลย ออกรถศูนย์บาทนะครับผมออกรถจบศูนย์บาทเลยนะครับฟรีดาวกันไปเลยนะครับผมแล้วอีกอย่างที่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ผ่อนถูกนะครับผ่อน สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย นิดๆได้สามร้อยไปใช้แล้วนะครับผม ก็วันนี้เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมก็เป็น Yamaha MT ศูนย์ สาม จดปี สองพันสิบหก รถบ้านมือเดียวนะคันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าตอนที่ผมไปซื้อกับเจ้าของเนี่ยต้องบอกว่า คือเจ้าของใช้น้อยมากนะใช้น้อยจริงๆนะครับผม <laughs> จอดแบบโอ้โห บางครั้งนี่จอดตากแดดตากฝนไว้เลยนะครับผมเห็นแล้วสงสารรถนะครับผมก็เลยซื้อมานะซื้อมาแล้วก็ล้างแล้วก็เคลือบเงาสวยๆเลยนะครับผมคันนี้ต้องบอกว่าเดิมทั้งคันนะครับมีของแต่งจิ๊ดหนึ่งนะจิ๊ดหนึ่งของแต่งจิ๊ดหนึ่งโอเคเราไปดูรอบคันกันครับผม สวัสดีครับผม Bike Nice Shop นะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Bike Nice Shop ด้วยนะครับ นะมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผม ก็สีแดงสองคันที่ผมถ่ายไปก็ติดจองมาแล้วนะครับผมแล้วก็ เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะเป็น Yamaha MT ศูนย์ สาม จดปี สองพันสิบหก นะครับผมรถบ้านมือเดียวคศสิบห้านะคศสิบห้าเรามาดูเลขไมล์นะเรามาดูเลขไมล์กันก่อนนะครับผมมา ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะ เลขไมล์อยู่ หมื่นแปดพัน นะครับผมหน้าจอเนี่ยเจ้าของเดิมไปทำเป็นสีดำแล้วก็ตัวหนังสือสีขาวเออสวยดีนะ ทำมาสวยดีนะครับผมทำอย่างนี้ไม่ถูกนะครับน่าจะมีพันพันกว่าบาทนะประมาณนี้ขับตอนกลางคืนสบายมากนะสบายตาแล้วดูสวยมากเลยนะครับผม ไมล์หมื่นแปดอ่ะทำไมไมล์หมื่นแปดนะฮะโอเคเรามาดูนะครับทำไมถึงไมล์หมื่นแปดเรามาดูนะ ดูง่ายๆนะครับเบื้องต้นนะฮะนี่ครับโซ่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับผม โซ่ เห็นไหมครับสเตอร์ยังเป็นสเตอร์จากโรงงานนะครับใส่กิ้งนะครับผมโซ่เห็นไหม โซ่ยังเป็นโซ่จากโรงงานโซ่จากโรงงานดูยังไงครับ โซ่จากโรงงานจะไม่มีข้อต่อนะครับผมไม่มีข้อต่อนะครับเป็นโซ่ทั้งเส้นมาเลยนะครับตรงรุ่นโซ่โซ่ทั้งเส้นเลยจะไม่มีข้อต่อเห็นไหม ไม่มีข้อต่อเลยครับ ไม่มีย้ำหมุดไม่มีข้อต่อนะครับอ่าโซ่จากโรงงานจะเป็นอย่างนี้นะ ไมล์หมื่นแปดโซ่เดิมจากโรงงานยังไม่เคยเปลี่ยนนะตั้งแต่ออกศูนย์มายังไม่เคยเปลี่ยนเอางี้ดีกว่านะฮะเจ้าของเดิมยังไม่เคยเปลี่ยนโซ่เลยนะครับผม ของแต่งมีอะไรบ้างนะของแต่งมีแค่เนี้ย กันล้มแล้วก็ตุ๊กตาแฮนด์ของ Moto Wolf มีแค่นี้นะครับมีแค่นี้ นอกนั้นเดิมทั้งคันนะเน้นเดิมนะครับผมเน้นเดิมเราดูรอบคันกันมา ไฟหน้าสวยๆนะครับชิวเดิมจากโรงงานนะ ไล่ลงมาไฟดูฮะจอดแบบมันออกเหลืองๆนิดนึงนะเหลืองๆนิดนึงคือจอดตากแดดตากฝนค่อนข้างเยอะนะครับเจ้าของไม่ค่อยได้ใช้นะ ชุดสีสวยๆนะครับบังโคลนหน้าสวยๆยางหน้ายางหลังผมเปลี่ยนมาคือผมบอกว่าเจ้าของเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยผมมาก็ผมก็จับเปลี่ยนยางนะครับเปลี่ยนยางก็สวยเลยนะครับยางใหม่สองเส้นนะ จานเบรก แทบไม่กินเลยนะครับจานเบรกผ้าเบรกเต็มๆนะ จานเบรกแทบไม่กินเลยผ้าเบรกเต็มๆนะครับผม เครื่องฝั่งนี้สวยๆนะครับสวยๆนี่สวยๆเลยนะครับผม เนียนๆเลย นะ ดูท่อเดิมจากโรงงานนะ คันนี้ก็จะเป็นท่อเดิมที่มาจากโรงงานนะครับท่อเดิมจากโรงงานนะ นี่ฮะทุกอย่างเดิมๆนะเดิมๆที่พักทงพักเท้าเดิมนะครับผมนี่ฮะ นะจานเบรกหลังก็ยังเหลือเยอะนะครับผม อ่ะจานเบรกหลังเหลือเยอะผ้าเบรกกำลังก็ยังเหลือนะครับใช้งานยาวๆนะ ยางหน้ายางหลังผมเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับเปลี่ยนยางให้ใหม่สองเส้นนะพรบภาษีนะครับผมภาษีปีหกหกมีนาใกล้หมดแล้วผมต่อให้ปีหกเจ็ดนะครับเรียบร้อยนะ เบาะสวยๆชุดสีข้างหลังก็สวยๆนะครับผมมาฝั่งนี้เป็นไง เออฝั่งนี้เป็นไง ท้ายเดิมจากโรงงานนะครับท้ายเดิมจากโรงงาน นี่ครับชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับผมโซ่สเตอร์อย่างที่บอกครับโซ่ยังเป็นโซ่จากโรงงานนะครับไมล์แค่หมื่นแปดนะไมล์แค่หมื่นแปดนะ ชุดสีฝั่งนี้ก็โอเคสวยๆนะครับผม นะสวยๆนี่เป็นไงเออเครื่องฝั่งนี้ก็สวยๆนะ อ่ะ สวยๆ นะครับผมนี่เป็นไงอืมก็พร้อมใช้นะ มือหนึ่งแสนแปดนะ <laughs> แสนแปดแสนแปดนี่โอ้โหหน้าซีดเลยผ่อนสองแสนนะ แต่เดี๋ยวไฟเดี๋ยวไปในช็อปจัดให้ราคางามๆเลยนะฮะ โอเคนะครับผม นี่เป็นไงอ่ะรอบคันก็ประมาณนี้นะ Bike Nice shop นะครับผมเบาะก็สวยๆนะ นี่ครับก็สติกเกอร์จากโรงงานก็ยังอยู่นะครับผมก็ครอบถังก็สวยๆนะครับประมาณนี้อ่ะรอบคันประมาณนี้ ผมว่ายังสวยนะเออยังสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับผมอ่ะเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ กุญแจสองดอกครบนะ บาร์โค้ดจากศูนย์ยามาฮ่ายังอยู่นี่ครับบาร์โค้ดยังอยู่นะครับผมแล้วก็ อีกดอกหนึ่งก็หุ้มยางอยู่นะครับยังไม่ได้ใช้นะฮะเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ แล้วทีเดียวอยู่เลยนะ เครื่องดีมากนะครับ เครื่องสวยๆเลยนะเครื่องดีมากนะ เครื่องดีเลยนะครับผม อ่าเครื่องดีเลย สวยๆพร้อมใช้งานนะระบบไฟทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเครื่องทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ใครที่แบบเอ้ยนะ เป็นห่วงนะครับเรื่องการบริการหลังการขายนะครับผมผมเนี่ยนะจะรับประกันสองเดือนนะครับหรือ หนึ่งพัน กิโลนะครับผมหรือหลังจากที่เลยไปแล้วเนี่ยก็ปรึกษาผมได้นะครับผมมีอะไรก็ผมก็มีความรู้อะไรผมก็จะแนะนำนะครับเพื่อที่จะ ให้ลูกค้าสบายใจมากที่สุดนะครับผมโอเคนะสีแดงสองคันเมื่อสองคลิปที่แล้วก็ติดจองไปแล้วนะครับติดจองไปแล้วเลยคันนี้มาก็เป็นรุ่นที่ Bike Nice Shop ขายดีนะครับ Bike Nice Shop ขายดีเลยนะฮะ เอ็ม ที ศูนย์ สาม นะครับผมอ่ะจัดไปนะใครสนใจยังไงก็โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หรือจะ add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้เลยก็ได้นะ add ไลน์มาได้เลยนะมาคุยกันนะครับผมหรือเข้ามาดูตัวจริงได้ที่ Bike Nice Shop นะที่ร้านเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่ยิ่งกว่าเซเว่นอีก <laughs> อยากมาดูรถตอนไหนก็โทรมาได้เลยนะครับโทรมาได้เลยอยากมาดูรถตอนไหนก็โทรมาได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่ตีสองตีสามอยากมาดูรถก็ Bike Nice Shop ก็จัดให้นะ <laughs> โอเคนะโอเคเงินสดคันนี้นะราคาเล้าเลยนะเงินสด เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมจัดไฟแนนซ์ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับออกรถศูนย์บาทนะครับออกรถคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำผ่อนประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย ประมาณนี้นะครับผมประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย ไม่เกินนี้นะครับผมผ่อนสี่ปีหรือจะผ่อนสามปีก็ประมาณ สามพัน ต้นๆนะ สามพันหนึ่ง กว่าๆประมาณนี้นะครับผมโอเคใครหารุ่นนี้อยู่นะ Yamaha MT ศูนย์ สาม จดปี สองพันสิบหก ก็ลองมาดูนะครับลองมาดูก็สภาพโดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับยังสวยอยู่เลยครับผมปีอาจจะลึกหน่อยแต่ว่าสภาพโดยรวมก็ถือว่ายังสวยนะรถบ้านมือเดียวด้วยนะครับผมโอเคใครสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาฮะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมโอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ